สมโธจะวิปัสสนาจะ อิมัสสะธรรมปริยายัสสะอโทสมาทายสมันเตหิสกัจจังธัมโม โสตโมติ บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วก็มี ครูบาอาจารย์ท่านด้วย อาตมาจะได้แสดงธรรม เพราะฉะนั้น สิ่งอันใด ไม่ใช่เป็นนักเทศน์แล้วก็ไม่ใช่นักดูตำรับตำราเพราะฉะนั้น การพูดการ แสดงบางสิ่งบางอย่าง มันก็ ไม่ค่อยเข้าหลักเข้าเกณฑ์ในตำรับตำรานะ เพราะฉะนั้น แต่เข้าใจว่า บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายได้เข้ามาอบรมกันในที่นี้ เป็นเวลาเนิ่นช้า เราก็มีจุดอันที่สำคัญที่ต้องการทำใจอันนั้น ให้เข้าถึงความสงบอันนี้ แต่สิ่งนี้เราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเป็นจำนวนมาก ถ้าอย่างวัดอโศกของเราก็มีท่านอาจารย์ต่างๆนานา ได้มาบรรยายธรรมะเป็นส่วนมากต้องมีท่านผู้สูงผู้รู้ต่างๆนานา อย่างหลวงตานี่มันก็ ไม่ใช่ เป็นผู้ที่เข้าใจอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นการเทศมันก็เป็นสิ่งที่ลำบาก อย่างพวกเราทุกคนที่มุ่งเข้าหาความสงบ การทำความสงบนี่เป็นสิ่งสำคัญ บรรดาโรคทั้งหลายถ้าเราสังเกตดูอย่างยี่เกที่เล่นอยู่อย่างนี้ เอาเสียงหาเงิน นะ เพื่อมาเลี้ยงชีพของตัวตะเบงอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน หลายๆคืนหลายๆวันอย่างนี้เป็นต้น เขามีอุตสาหะ พยายามภาคเพียร พวกเราเป็นผู้ติดสละกิจการบ้านเรือนอย่างนั้น มุ่งมา่ปรารถนา ที่จะหาความสงบ จริงๆจังๆนี่เป็นจุดสำคัญของเรา เขาเล่นยีเกตั้งเวลาละลาย ตั้งหลายๆชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ค่อยจะเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่เขาก็มีความเหน็ดเหนื่อยถ้าถึงเวลาที่ รบกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ เมื่อเราโอปนยิโกน้อมเข้ามาแล้วก็เป็นคติที่จะสอนเรา อย่างเรานั่งกรรมฐานอย่างนี้ มันเกิดเจ็บเกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องน้อมสิ่งเหล่าที่ว่ายี่เกน่ะเขาลำได้ ทั้งลำทั้งเต้น ทั้งกระโดดโลดเต้นต่างๆนานาได้เป็นเวลาตั้งหลายๆชั่วโมงทำไมเขาทำได้ เราจะสร้างความดีความงามให้กับหัวใจของเรา ให้ใจเราเกิดความสงบอย่างนี้ เราจะแพ้ได้อย่างไรนี่ต้องคิดอย่างนั้น เมื่อจะคิดอย่างนั้นแล้วใจมันก็มีอุตสาหะมีวิริยะความภาคความเพียรเกิดขึ้น เมื่อความภาคความเพียรเกิดขึ้นอย่างนั้น แล้วทีนี้จะทำอย่างไรถึงหัวใจที่จะสงบนี่ อันนี้ อย่างครูบาอาจารย์ท่านก็เทศมาต่างๆนานาเทศกันสอนกันจน ได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นเวลานานมาก จนชินหู ว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้น บั้นต้นของการที่จะเข้าสู่ความสงบ อันเนี้ย มันเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญ แต่เราก็มีหลายครูหลายอาจารย์หลายหมู่หลายคณะถึงแม้มารวมกันอย่างนี้ เป็นเช่นนั้น ต่างคนก็ต่างเห็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ค่อยอยู่ในจุดเดียวกัน ถึงแม้ว่า ครูอาจารย์อันเดียวกันแต่ว่า ได้ศึกษามาต่างๆนานาเป็นเช่นนั้น ถ้าพูดกันถึงหัวใจความจริงแล้ว บุคคลที่ต้องการให้สงบเช่นนั้น เรา การที่จะนึกถึงความสงบให้เข้าถึงความสงบขั้นต้น เราจะต้องทำอย่างไรอันนี้ คือใช้การบริกรรมนี่เพื่ออะไรเนี่ย มันก็น่าคิด แล้วเมื่อบริกรรมเข้าไปแล้ว มันเป็นอย่างไรใจเรา เราทำมาเวลานานๆแล้วทำไมเราไม่สังเกตเนี่ย ต้องสังเกตอย่างนี้ ว่าเมื่อเราบริกรรมลงไปตั้ง ครึ่งชั่วโมง หรือ20 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้ แล้วมันเกิดสงบไหม เนี่ย หรือมันไม่สงบ มันก็ต้องรู้เรา ใครเล่าจะรู้ให้เราเพราะฉะนั้น การทำใจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ความใคร่ครวญการพินิจพิจารณาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เราสักแต่ว่าหลับหูหลับตาทำไปเฉยๆโดยไม่คิดไม่นึกไม่กึกกอง ไม่พินิจพิจารณาให้ละเอียดแล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไปเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่แต่ยังดีกว่าบุคคลที่ไม่ทำเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อเราตั้งจิตที่จะต้องการสงบอย่างนั้น เราก็ต้องการใช้การบริกรรม เข้ามากำกับหัวใจ การบริกรรมก็ยังเคยเทศอยู่เพราะต้องการอะไร ต้องการนั้นไม่ให้ใจของเรา ให้ไปสายไปหาอารมณ์ ต้องการให้ใจเราอยู่กับพุทโธ แล้วก็มีสติกำกับอยู่อย่างนั้น ยังขนาดนั้นมันยังวิ่งออกไป วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ไปสารพัด เพราะจิตนี่มันแห เรียกว่าเหมือนงัวควายทีเดียวที่ยังไม่เคยใช้ถูกเชือกผูกคอเขาอย่างนี้มันก็ดิ้นรนกระวนกระวายเชือกขาดเดี๋ยวต้องตามกันวุ่นวายไปหมดเนี่ยเหมือนใจเราเทียบแล้วเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้น เราก็จำเป็นจะต้องเน้นการบริกรรมให้มันเร็วขึ้น นี่ต้องคิดถึงอุบาย พอทำอย่างไรจะให้ไม่ให้ใจมันส่ายไปอดีตอนาคต นะ เมื่อเราบริกรรมอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะไปได้ยังไง นี่ เมื่อบริกรรมอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเป็นนิจอย่างนั้น บางท่านบางองค์ มันชักเคยตัว เมื่อการบริกรรมนั้นมีความอ่อนตัวเข้า น้อยเข้าความรู้สึกน้อยเข้าอย่างนี้นะ มันจะเกิดมีถีนมิทธะเข้ามาครอบนะ เราต้องสังเกตสิ ถ้าไม่สังเกตมันก็ไปเสียตกถีนมิทธะตรงนี้ นะ มันก็เข้าสมาธิไม่ได้ มันกลางกั้นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิมันก็เป็นไอ้การง่วงเหงาเฮานอน ประโยชน์ที่ได้รับก็ไม่ค่อยมี นี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งใจจริงอย่างนั้น ไอ้ความสับประงกมันจะมาได้อย่างไร นะ มันมาไม่ได้ เพราะนี่มันขาดหลัก พอเราบริกรรมไปสักหน่อยอย่างนี้มันก็จิตมันก็ค่อยๆอ่อนลงไป การว่านั้นเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น เบาจนกระทั่งลืมตัว แน่ อย่างนี้เหตุสำคัญอยู่ตรงนี้ <coughs> ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้มันแก้ไม่ตกแล้วถ้านานๆเข้าหลายๆปีเข้าชินเข้า เลยภาวนาก็ไม่เป็นแต่เข้าใจว่าตัวเป็นนะ เข้าใจว่าตัวดีนะ ผลที่สุดภาวนาไม่เป็นเพราะมันติดอะไร องค์ฌานก็ยังไม่ได้ ก็สับประงกอยู่นี่แล้วมันจะได้สมาธิแบบไหน สมาธิมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่เกิด นะ เป็นเช่นนั้นนี่ตรงนี้ต้องกึกกองแก้ไขนักปฏิบัติ ถ้าไม่แก้ไขตรงนี้แล้ว มันไม่หลุด ไปไม่ไหวไปไม่รอด ต้องแก้ตรงนี้ เมื่อถ้าเราแก้อย่างนั้นได้ให้ใจมันบริกรรมลักษณะของสมาธิ มันอยู่ด้วยการบริกรรมอย่างนั้นอย่างหนึ่ง ใจไม่วอกแวกไปไหนอยู่กับการบริกรรมอย่างนั้นอยู่อย่างนั้น ว่าอยู่อย่างนั้น เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงก็ได้ จิตมันก็ไม่ไปไหนไม่คิดไปไหน นี่อย่างนี้มันรวมอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่รวมไม่ใช่อย่างชนิดอุเบกขา ถ้าว่าชำนาญอย่างนั้นจนกระทั่ง เมื่อเรามันเข้าได้เป็นเวลานานๆอย่างนั้นเราปล่อย อารมณ์ คือหมายความว่าปล่อยการบริกรรมนั้นให้จิตเป็นว่างเปล่าอยู่ แล้วลอง อย่างนั้น สักพักหนึ่งก็กลับเข้ามาอีกกลับเข้ามาอยู่ในตัวเรามาบริกรรมสู้เข้าไปอีกนี่ เพื่อจะให้จิตมันมีกำลังขึ้นอีกเพราะได้ทำงานนี่มันต่างกัน เมื่อถ้าเราฝึกอย่างนี้จนชำนาญ ทีนี้ก็ใช้การพิจารณา การพิจารณา ก็อย่างเคยเทศอยู่ ว่าให้ตัดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งตัดลงไปอย่างนี้นึก ต้องนึก เมื่อนึกถึงว่า ขาหลุด ขาเราหลุดไปข้างหนึ่ง ไปเน่าอยู่ที่หน้าเท่านี้พอแล้วก็เพ่งจิตของเราเนี่ยที่มันสงบตัวนั้นเพ่งไปดูสภาพอันนั้น มันจะปรากฏไหมนี่ ทำไมไม่ปรากฏก็ไม่เป็นไร นึกอย่างนั้น แต่ถ้าว่า กำลังสมาธิมันดีบางทีมันก็เกิดปฏิภาคขึ้น ภาพนั้นขาที่เราบอกว่าให้หลุดไปนะมันก็หลุดไปอยู่ที่หน้าเห็นชัด เหมือนอย่างดู เหมือนอย่างดูไอ้โทรทัศน์หรืออย่างดูหนังญี่ปุ่นอย่างนั้นเลย เนี่ย ลักษณะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จึงว่า ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของประเสริฐ เมื่อบุคคลผู้นั้นได้ประสบอย่างนั้นแล้ว ใครจะมาบอกว่าสมาธิไม่มีเราจะเชื่อไหม เราก็ไม่เชื่อแต่เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองมันประจักษ์ ขาเราให้หลุดมันก็หลุดออกไป กำหนดให้มันเปื่อยมันก็เปื่อยออกไปนี่ ให้มันเป็นกระดูกมันก็เป็นกระดูกอยู่อย่างนั้น เอากลับเข้ามาตัวเรา ก็เข้ามาได้ แล้วทีนี้เอาหัวออกไปบ้าง หัวก็หลุดไปอย่างนั้น นี่ลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นสมาธิ นี่ยังอยู่ในขั้นลักษณะของสมถะอยู่ยังไม่ใช่วิปัสสนา เมื่อเล่นอย่างนี้จนชำนิชำนาญคล่องแคล่ว ลักษณะสมาธิอย่างนี้เป็นสมาธิที่มีกำลังแข็งแรง กำลังที่มีความเด็ดเดี่ยว อย่างนี้ เมื่อจะเป็นอย่างนั้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้การค้นคว้าพินิจพิจารณา การค้นคว้าพินิจพิจารณาก็ต้องพิจารณา กายนี่หรือจะเอาอะไรอันหนึ่งมาพิจารณา เมื่อเราจะพิจารณากายก็ตัดส่วนออกไปเป็นชิ้นๆส่วนๆอย่างนั้น แต่บางทีถ้าสมาธิมันยังกล้าแข็งอยู่มากอย่างนั้น ในลักษณะที่ตัดอย่างนั้นบางทีก็ยังมีส่วนที่ปรากฏเป็นปฏิภาคอยู่ แต่เราอย่าไปเสวยในขณะที่ เป็นปฏิภาคอยู่ ให้เริ่มพิจารณาไปให้จิตมันเดินอยู่อย่างนั้น แล้วเมื่อเดินอยู่อย่างนั้นแล้วปฏิภาคตัวนั้นจะดับ นี่ เมื่อจะดับอย่างนั้นเราอย่าเข้าใจว่าสมาธิเสื่อม ลักษณะ ไม่ใช่สมาธิเสื่อมลักษณะนั้นมันจะลักษณะของเดินปัญญา ถ้าเดินปัญญาแล้วลักษณะของปฏิภาคจะไม่ปรากฏขึ้น เมื่อเดินมากเท่าไรจิตยิ่งไม่ไปไหน เราจะนึกสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนาอย่างนั้นตลอดเวลา เป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงก็พิจารณาได้อย่างนั้น จิตเดินอยู่เฉพาะกายอย่างนั้นเดินขึ้นเดินลงเดินไปเบื้องซ้ายเดินเบื้องขวา ขึ้นจากเบื้องปลายเท้ามาถึงศีรษะ เดินได้ตลอดตับไตไส้พุง ทั่วไปหมดอย่างนั้น นี่ ลักษณะนี้สติมันควบคุมอยู่ ท่านเรียกว่าปัญญาเข้าไปพิจารณา เป็นอย่างนั้น เมื่อถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วมันก็แจ้งชัด เมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นชั่วโมงหนึ่ง วางจิตลงไปให้เข้าไปสงบอย่างนั้นเป็นเวลาได้ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ ไม่มีการปรุงไปไหนเลย นั่นใจอย่างนั้น แล้วถีนมิทธะก็ไม่มีเข้ามาครอบงำจิตผ่องใสสว่างสะอาดหมดจด แจ่มใสชื่น เบาหมดอย่างนั้นนี่ สมาธิอย่างนั้นจึงเรียกว่าสมาธิสมควรแก่งานการที่เราจะต้องเข้าไปพิจารณาอย่างนั้น นี่สมาธิต้องเป็นอย่างนั้น พักตั้ง2 ชั่วโมงก็ได้ เมื่อเรารู้พัก การพักอย่างนั้นมันเข้าไปเสวยความสุข มันไม่ใช่ทำงาน เปรียบเหมือนอย่างคนที่จะทำนา เราไปจองป่าที่จะทำนาจะต้องทำอย่างไรแน่ มันก็ต้องขุด ถางป่า เผาต้นไม้ให้หมด เมื่อหมดแล้วก็ต้องขุดตอออกให้หมด ขุดตอเสร็จก็ต้องปั้นคันนา นี่ เมื่อปั้นคันนาเสร็จแล้ว ขังน้ำได้ น้ำลงมาก็ต้องไถหญ้า ไถดินนั้นให้มันพรวนขึ้นมา แล้วต้องคาดเข้าไปอีกนั่นหลายประโยคแท้ๆ เหมือนกันเหมือน เรายิ่งภาวนายิ่งละเอียดกว่านั้นนั่นสิ แล้วนี่ พอเข้าไปสงบหน่อยก็ไปอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะได้เรื่องอะไร การเข้าไปสงบอย่างนั้นมันไม่ใช่ลักษณะทำงาน มันเป็นลักษณะที่เข้าไปซุกตัวเข้าไปนอนให้สบายเท่านั้น คืนหนึ่งคืนหนึ่งก็ผ่านไปอย่างนั้น แรมปีก็ผ่านไปอย่างนั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์สิ การค้นคว้าไปนิพพิจารณาอย่างนั้นเพื่อประสงค์อันใด นี่ เมื่อสติเข้าไปจดจ้องกับปัญญาอย่างนั้นแล้ว มันจะเห็นสิ เห็นของที่ว่าเป็นของไม่เที่ยง เพราะอะไร เพราะใจที่ส่ายออกไปอย่างนั้น กำหนดอย่างนั้นพิจารณาอย่างนั้น เข้าใจว่าสิ่งนี้ขาวสิ่งนี้แดงสิ่งนี้ดำ สิ่งนี้เจ็บป่วย เจ็บที่ข้อเท้าข้อมือปวดหลังปวดเอว อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนานาประการ แล้วใครเป็นคนไปว่ามันเจ็บ น่ะ ตัวนี้ที่ตัวเหตุสำคัญ ไอ้เอวขา ปวด ใครเป็นคนว่าปวด ปวดมันเกิดที่ไหน นี่เราต้องตามดูตัวนี้ ดูตัวนี้อย่าไปดูที่ขา ต้องดูผู้ที่ว่าปวดปวดหลังปวดเอวดูตรงนี้ ดูตรงนี้ให้ชัดๆแล้วมันจะมีกิริยาที่แปลกขึ้น ดูให้มากๆพิจารณาให้มากๆตรงนี้ ดูตรงนี้เอง นะ เนี่ยพิจารณาอย่างนี้ค้นอยู่อย่างนั้นไม่ต้องถอยมันเมื่อเวลามันดีแล้วอย่าไปถอยเอากันเร่งเต็มที่เลย จิตมันได้กำลังแล้วต้องพิจารณาอย่านอนใจอยู่ นะ เนี่ยพิจารณาอย่างนั้นค้นลงไป ใครว่ามันเจ็บ ไอ้ใจนี่ว่าใครว่าใจ ใจมันอยู่ที่ไหน ใครว่าใจจิตจิตใครมันว่าจิตนี่ ค้นลงไปสิ พิจารณาลงไปไม่ต้องถอย ค้นลงไปให้มากอย่าไปถอยมันเจ็บก็ยิ่งสู้กัน เรานั่งไม่ได้ให้มันตาย ให้ขามันหลุดลองดู ลองดูอย่างนี้มันไม่หลุด ใจมันพระเดี๋ยวมันก็ต้องชนะเพราะใจอันนั้นเมื่อเวลามันเข้า พิจารณามากพอเข้าแล้ว มันลืมการเจ็บการปวดการเมื่อย นั่งสบายเลยจิตเข้าไปสงบอีกนี่ เมื่อเข้าสงบก็ถอยกลับเข้ามาพิจารณาอีกอย่างนั้น เมื่อมันสมบูรณ์บริบูรณ์ของมันเต็มที่แล้ว ที่มันจะเห็นกันแจ้งชัดจริงๆขึ้นในหัวใจของผู้ปฏิบัติ เรียกว่าปัญญาอันแท้จริงอันนั้นก็ต้องเห็นผู้ที่ไปว่าขาเจ็บ มือเจ็บ เอวเจ็บขาเจ็บผู้นี้เองไม่ได้ไปเห็นที่ไหน เห็นผู้ที่ไปตำหนิว่าขาเจ็บมือเจ็บ เอวเจ็บแข้งขาเจ็บตัวนี้เอง ไม่ได้เห็นที่ไหนเลย เห็นที่ผู้ไปว่าตัวนี้ เมื่อเห็นตัวนี้แล้วมันจะต้องมีอะไรล่ะ มันก็วางสิ เพราะมันประจักษ์ความจริงเพราะตัวนี้เป็นตัวเจ้ามายาสาไถตัวเจ้าเร่เจ้ากล ตัวเจ้าหลอกลวงเราต่างๆนานาอันนี้หัวใจตัวนี้เอง เมื่อเราเห็นชัดอย่างนั้น แล้ว มันก็ต้องวางเองมันอ่ะเพราะ มันชัดอย่างนั้นมันก็วาง แต่สภาพของสังขารนี่เราบังคับไม่ได้ แต่มีได้บางครั้งบางคราวสมาธิดี เมื่อเราเข้าไปกำหนดพิจารณามากๆเข้าแล้ว จนเข้าสมาธิให้ละเอียดเข้าไปให้มากๆอย่างนั้น แล้วก็ต้องผ่อนลมเรื่อยลงไปตั้งแต่ท้องขึ้นมาจนกระทั่งถึงลมหายใจ เป็นลำดับขึ้นมาเรื่อยอย่างนั้นเวทนายิ่งกล้าก็สู้กันอย่างนั้น ผ่อนเข้ามาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงนาสิก คือที่จมูก เมื่อถึงจมูกแล้วก็ต้องค่อยๆผ่อนเรื่อยไป เรื่อยไปจนให้ลมมันหยุดได้ยิ่งดี ก็แล้วแต่ของใครของมันอย่างนี้ ถ้าจนเข้าลมหยุดได้แล้ว เวทนาคือกายนั้นจะไม่รู้สึก เนี่ยอย่างนี้ นี่สมาธิละเอียดอย่างนี้ละเอียดมาก นี่สำหรับระงับเวทนาไม่ใช่ลักษณะของการค้นคว้าพินิจพิจารณา สำหรับระงับเวทนาที่เจ็บปวดเวลาเป็นไข้เป็นอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นี่อีกชนิดหนึ่ง แต่ที่ถ้าเขาไปค้นคว้าอย่างนั้นมันเป็นเหตุสำหรับปัจจุบันที่เรา พูดเราคุยเราออกมาอย่างนี้ เมื่อสติมันค้นบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว จิตที่มันจะแฝงไปที่ใดมันก็ต้องตามทันอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นท่านเรียกว่าปัญญา ทำลายรากฐานตัวนี้แล้ว มันก็แจ้งชัดขึ้นมา เมื่อแจ้งชัดอย่างนั้นแล้วใครจะว่าอะไรก็ช่างมัน แต่ของเรามันดี แต่ก็ต้องดีให้ถูกหลัก ถ้าไม่ถูกหลักมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น การค้นคว้าพินิจพิจารณานี่เป็นสิ่งสำคัญถ้าเราไปเมาอยู่ในสมาธิมันก็แค่สมาธิเท่านั้นเอง วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ล่วงไปล่วงไปอย่างนั้นแล้วก็ได้ไม่ ผลที่จะได้รับรู้สึกว่าน้อยไป เพราะฉะนั้น การค้นคว้านี่เป็นหลักสำคัญที่สุดของนักปฏิบัติถ้าใครยังไม่เข้าเขตในการค้นคว้าแล้วสมาธิตัวนั้นยังจำทึงตัวเองไม่ได้ พึ่งตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาถ้าได้ค้นคว้าพินิจพิจารณาแต่ไม่เห็นชัด เห็นโทษตัวผู้ค้นนี่ตราบใดแล้วก็ พึ่งตัวเองได้แล้ว ผู้นั้น ชัดขึ้นอย่างนั้นแล้วพึ่งตัวเองได้ นั่นสันทิฏฐิโกเห็นเอง เห็นชัดเลย นะใครจะว่าไงก็ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ย การบำเพ็ญก็ต้องอาศัยอย่างนี้ค้นคว้าอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ ให้มันแจ้งชัด เพราะฉะนั้น การแสดงธรรม อาตมาวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยๆไม่ค่อย สบายนักเจ็บเอว มาก เพราะฉะนั้นก็แสดงพอย่อๆพอเป็น ข้อคิด เอาไปพินิจพิจารณา เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาแล้วน้อมไปประพฤติปฏิบัติ สิ่งอันใดที่เป็นประโยชน์ ก็น้อมไปพิจารณา สิ่งอันใดที่ไม่เกิดประโยชน์ก็เอาวางทิ้งไว้ ต่อนั้นไปท่านทั้งหลายก็จะได้พบ ประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามในศาสนธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังแสดงได้แสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้